สวัสดีค่ะ พี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ที่อยู่ในเมืองนอกนะคะ ก็ไม่ได้พบกันนานแล้วเนอะเป็นอาทิตย์ได้แล้ว วันนี้ว่างก็เลยมาออกคลิปอ่ามีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่ามีเด็กมัธยมนะคะ เข้ามาหลังไมค์ในแฟนเพจที่รถคุมอะแฟนเพจของรถเองเขาก็มาถามดีๆแล้วก็เลยตอบดีๆเขาถามว่าเออทำไมคุณถึงด่าเจ้านะ แล้วก็ได้ตอบไปเรียบร้อยแล้วว่าทำไมถึงด่าเจ้านะคะ อยากจะให้คนไทยในประเทศเนี่ย มาฟังคลิปนะคะ ใต้ดินแล้วก็ลองเอาไปคิดดูนะคะ แล้วก็ลองเอาไปหาข้อมูล อย่างของโรสเนี่ยออกมาด่าเจ้าเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเรามาอยู่เมืองนอกนะคะ เราได้ ศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐกิจกฎหมายการเมืองประวัติศาสตร์นะคะ จากการอ่านหนังสืออ่านเว็บไซต์ต่างๆของชาวต่างชาติแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนชาวอังกฤษแล้วก็เพื่อนต่างชาติ เพราะว่าตั้งแต่รถมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยรถจะไปทำงานกับคนต่างชาติตลอดนะคะ แล้วก็ได้ไปเล่าเรียนที่วิทยาลัย แล้วก็ได้ไปคลุกคลีกับลูกค้าต่างชาติแล้วก็ชาวอังกฤษ ฉะนั้นเนี่ยรถก็เลยจากเดิมที่เคยเป็นสลิ่มฝุ่นใต้ตีนเนี่ยรถก็เลยกลายมาเป็นคนที่หัวก้าวหน้าไม่เอาเจ้านะคะ อยากจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโดนกระทรวง ไอ ซี ที หัวควยเนี่ยปิดกั้นนะคะ ความจริงข้อมูลที่เจ้ามันไปทำเหี้ยทำระยำจาก เมืองนอกเนี่ยนะคะ คือขนาดฝรั่งเขายังทนไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาเลี้ยงพลเมืองเขาดี แต่ไอเหี้ยเจ้าไทยจักรีวงศ์องค์ส้นตีนเนี่ยมันขโมยเงินภาษีของประชาชนมาตั้งแต่ไอเหี้ยภูมิพลเนี่ยฆ่ารอแปดนะคะ พอมันใช้อำนาจแล้วก็วางเครือข่ายในการปล้นภาษีของประชาชนมาได้ มันก็เอาเงินออกไปลงทุนในต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะตั้งโดมินีเป็นเอ่อไปซื้อหุ้นเทมาเซกที่สิงคโปร์นะคะ เอาเงินของภาษีประชาชนไปฝากไว้ที่ หมู่เกาะต่างๆนะคะ แถวแถบแคริบเบียน แล้วว่าเอาไปลงทุนในโรงแรมเคมเปนสกี้ แล้วว่าสวนน้ำสเปนนะคะ แล้วก็มันก็ยังเอา ไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตามประเทศต่างๆนะคะ แล้วก็มีสื่อออสเตรเลียเนี่ยออกมาแฉด้วยว่าไอ้ภูมิหน้าหีแมวเนี่ยได้ซ่อนทองคำ เก้าพัน ตันนะคะ จากการที่มันขโมยทองคำจากพระเจ้าซาอิหร่านไปนะคะ ก่อนพระเจ้าซาอิหร่านเนี่ยจะโดนประชาชนล้มก็ได้มาฝากทองไว้ที่มันนะคะ กะว่าพอลี้ภัยไปต่างประเทศปุ๊บเนี่ย ก็จะมาเอาทองจากไอ้ภูมิหน้าหีแมวที่เคยเป็นเพื่อนเลิฟกันเนี่ยเอาไปด้วย แต่พอเอ่อชาวอิหร่านและครอบครัวเนี่ยหนีไปได้ ไอ้ภูมิหน้าหีแมวมันก็ไม่ยอมคืนทองไหนจะทองคำที่ประเทศเราเนี่ยขุดได้อีกนะคะ ประเทศเราเนี่ยมีเหมืองทองคำอยู่ใต้ดินนะคะ ก็เหมือนประเทศเราเนี่ยมีน้ำมัน แต่ประชาชนคนไทยเนี่ยไม่รู้นะคะ ว่าประเทศเราสามารถส่งออกน้ำมันได้ จนกระทั่งไอ้ภูมิหน้าหีแมวเนี่ยรวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะติดต่อกันหลายปีซ้อนซึ่งนิตยสารของ Forbes หรือว่านิตยสารหนังสือพิมพ์มิลเลอร์หรือไทม์เนี่ยเขาเอาไปเขียนแฉเอาไปทั่วนะคะซึ่งข้อมูลตรงนี้คนไทยในต่างประเทศเนี่ยสามารถรับรู้ได้เพราะว่าเราไม่มี เว็บไซต์อย่าง ไอ ซี ที เนี่ยมันมาบล็อกเว็บไซต์ที่หาอะไรเหมือนในกาลาแลนด์นะคะฉะนั้นคนไทยในต่างประเทศถ้าเราต้องการศึกษาจริงๆต้องการหลุดพ้นจากการเป็นฝุ่นใต้ตีนจริงๆเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆจาก Facebook ของเอ่อหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นของออสเตรเลียของอังกฤษของอเมริกาของฝรั่งเศสเยอรมันนะคะมีแปลไปเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกนะคะก็อยากจะบอกให้น้องๆประถมมัธยมนะคะมหาลัยหรือใครก็ตามที่คิดว่าเฮ้ยทำไมคนไทยในต่างประเทศนั่ง ออกมาด่าเจ้าโดนไอ้ทักษิณซื้อตัวไปหรือเปล่าไม่มีใครเขาโดนทักษิณซื้อตัวไปหรอกค่ะนะคะพวกเราเนี่ยมาอยู่ต่าง มาอยู่เมืองนอกแล้วเรารู้ว่ารัฐบาลของประเทศที่เราอยู่อย่างของรถเนี่ยอยู่ประเทศอังกฤษนะคะเขาก็เลี้ยงดูประชาชนดีถึงเขาจะมี สถาบันพระมหากษัตริย์แต่สถาบันของเขาเนี่ยไม่มาเสือกไม่มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ไม่มาปิดถนนไม่มาทวงบุญทวงคุณกับประชาชนเพราะเขาปล่อยหน้าที่ให้รัฐบาลบริหารประเทศของเขานะคะก็ หากใครไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยในต่างประเทศแล้วก็คนไทยที่อยู่ในประเทศบางคนเนี่ยที่ไปติดคุกติดตารางอย่างคุณดาตอมปิโดอย่างคุณสมยศเนี่ยออกมาพูดเรื่องจริงเกี่ยวกับเจ้านะคะก็คุณลองเปิดใจดูค่ะเปิดสมองดูว่าถ้าคนมันดีจริงอ่ะทำไมเวลาโดนวิพากษ์วิจารณ์ทำไมจะต้องให้ขี้ข้าฝุ่นใต้ตีนเนี่ยจับยัดคุกอย่างรถเนี่ยเป็นคนของประชาชนนะคะตอนนี้รถ step ออกมาเปิดหน้าด่าเจ้าตอนนี้รถถือว่าตัวเองเป็นเซเลบริตี้ของเอ่อฝ่ายประชาธิปไตยฉะนั้นใครจะเอารถไปด่าว่าอะไรตามสบายนะคะเพราะว่าสิ่งที่ เขาด่าว่ามาถ้าไม่เป็นความจริงเราไม่รับนะคะเราไม่รับมันก็สะท้อนกลับไปหาเขาไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอากระบอกปืนไปยิงกระบาลเขาหรือว่า เอาให้ขี้ข้าฝุ่นใต้ตีนเนี่ยไปจับเขาขังคุกนะคะขนาดพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาเอกของโลกท่านยังบอกเลยว่าอย่าเชื่อท่านจนกว่าจะได้พิสูจน์คำสั่งสอนของท่านว่ามันเป็นความจริงนะคะฉะนั้นเนี่ยคนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์พระพุทธเจ้าได้แล้วก็ไม่โดนติดคุกไม่ติดกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองแต่ไอ้เหี้ยภูมิพลแล้วก็จักรีวงศ์องค์ส้นตีนเนี่ยมันไม่ได้เป็นศาสดาไม่ได้เป็นเหี้ยเทวดาหาเหวอะไรหรอกค่ะนะแต่มันมาห้ามประชาชนไม่ให้วิจารณ์นะคนแบบนี้เหลือคะที่เรียกว่าเป็นพ่อของประเทศเป็นคนดีนะคะมันไม่ใช่คนดี อยากจะให้น้องๆหนูๆที่เข้ามาอ่านไม่จำเป็นต้องกด ไลค์กดแชร์กดโพสต์นะให้เข้ามาอ่านเรียกเพื่อนมาอ่านไม่ต้องทำอะไรมีหลักฐานเรียกเพื่อนเข้ามาอ่านแล้วพยายาม research นะหาความรู้อะไรต่างๆในเว็บใต้ดินในเว็บด่าเจ้าเนี่ยแหละแล้วคุณก็จะเริ่มตาสว่างเริ่มเห็นความเป็นจริงนะคะก็ขอฝากกันไว้ด้วยคลิปสั้นๆแล้วยังไงก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะออกเดี่ยวหรือว่าจะออกกับป้าหนิงก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ประชาชนทุกคนในเมืองไทยแล้วก็ในต่างต่างประเทศเนี่ยตาสว่างเพิ่มมากขึ้นค่ะไว้ว่างๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ